พี่วาดก็จะมาแบบนี้ค่ะ ถ้าพี่วาด มีอะไรมาลกในสมองเนี้ย ก็จะมาดูน้องเป็ดน้องห่านแถวนี้ล่ะค่ะ เป็นอะไรที่แบบว่า มีพระอาทิตย์แบบจ้าเลยวันนี้ คนก็จะ อยู่ในเรือ นี่มาอีกแล้ว ตัวเด็ดอยู่กลางปีกกลางปีกกลางปีกเลยจ้า กลางปีกเลยนะคะ แหมกระดิกหางอีกต่างหากย้อยย้อยย้อยเลย สวยงามมากเลยค่ะ มีอะไรให้ดูหลายอย่างเห็นไหมนะ Beautiful โอเคค่ะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ กับบรรยากาศยามเย็นอีกแล้ว นู่นเครื่องบินลำโตๆกำลังพังงาดอยู่นู่นเลย